ในช่วง สอง ปีที่ฟานเดอร์ซาร์อยู่กับยูเวนตุสแม้ว่าจะพลาดแชมป์เซเรียอาแต่ว่าทีมมีเกมรับที่แข็งแกร่งครับ เสียประตูน้อยมาก และสโมสรยูเวนตุสตอนนั้นแม้ว่าจะมียอดโกลอย่างฟานเดอร์ซาร์อยู่ในมือ แต่สุดท้ายก็มองว่านี่ไม่ใช่คำตอบในระยะยาว ตัดสินใจทุ่มเงิน สามสิบสาม ล้านปอนด์ไปซื้อจานลูจิ บุฟฟอน ผู้บริหารของยูเว่ทำการเอาใจบุฟฟอนด้วยการริบเสื้อเบอร์หนึ่งของฟานเดอร์ซาร์เอาไปให้บุฟฟอนใส่แทน ซึ่ง action นี้เนี่ยก็ทำให้ฟานเดอร์ซาร์ผิดหวังอย่างมาก แต่ว่าสุดท้ายสิ่งที่ทำให้เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ตัดสินใจย้ายจากยูเวนตุสไปอยู่กับฟูแล่มได้อย่างง่ายดาย คือตอนนั้นเนี่ยยูเวนตุสได้บีบตัวเขานะครับส่งไปเล่นกับทีมเยาวชน ทั้งทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยฟานเดอร์ซาร์อายุ สามสิบ ปีแล้ว ในมุมนี้ฟานเดอร์ซาร์เหมือนถูกฉีกหน้าเลยครับ เพราะว่าตลอด สอง ปีที่อยู่ด้วยกัน เขาเป็นมืออาชีพมาตลอด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่วิเคราะห์บอลจริงจัง on workpoint today นะครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าจะพูดถึงสุดยอดผู้รักษาประตู ถ้าในยุคนี้ก็น่าจะต้องพูดถึงอลิซงเบเกอร์ของทีมลิเวอร์พูล แอเดสันของแมนเชสเตอร์ซิตี้ หรือว่าดาบิดเดเคอาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แต่ถ้าจะย้อนไปถึงแฟนบอลปีศาจแดง สองสุดยอดผู้รักษาประตูในยุคพรีเมียร์ลีกก็คือปีเตอร์ชไมเคิลและเอ็ดวินแฟนเดอร์ซาร์ วันนี้วิเคราะห์บอลจริงจังขอพามาโฟกัสที่คนหลังครับ สุดยอดผู้รักษาประตูชาวดัตช์เอ็ดวินแฟนเดอร์ซาร์ที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย และคว้าแชมป์อย่างต่อเนื่องตลอดการค้าแข้งของเขา รวมถึงตอนนี้ก็ยังคงประสบความสำเร็จในฐานะคนที่บริหารทีม Ajax Amsterdam ชีวิตของเอ็ดวินแฟนเดอร์ซาร์ดูเหมือนว่าจะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบนะครับ เห็นแต่ภาพถ้วยรางวัลและความสำเร็จเต็มไปหมด แต่ว่าความจริงแล้วเขาก็เหมือนกับชีวิตของพวกเราหลายๆคนครับ มีจุดที่ลุ่มลุ่มดอนดอน มีจุดที่ล้มเหลว ให้เราได้เรียนรู้เช่นกัน ย้อนกลับไปสมัยเป็นนักเตะเยาวชน คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าแฟนเดอร์ซาร์ตำแหน่งแรกที่เขาเล่น เขาเป็นเซนเตอร์แบ็กครับ เขาเป็นกองหลังที่มีความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นกองหลังประเภทครองบอลเหนียวจ่ายบอลแม่น ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยก็คล้ายๆกับเวอร์จิล แวนไดค์ วันหนึ่งมีเหตุบังเอิญที่ผู้รักษาประตูของทีมเยาวชนเนี่ยไม่สามารถลงสนามได้ แฟนเดอร์ซาร์จึงถูกสั่งให้ลงเล่นเป็นโกลเฉพาะกิจ ปรากฏว่าพอได้เล่นปั๊บเขาก็โดนเปลี่ยนมาเล่นตำแหน่งนี้เป็นแบบถาวร ไม่ได้กลับไปเล่นกองหลังอีกเลย พอ turn pro เป็นนักเตะอาชีพ ฟานเดอร์ซาร์ในวัย ยี่สิบสอง ปี รับบทบาทเป็นตัวสำรองของ Ajax อยู่ระยะหนึ่ง จนในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นายทวารตัวหลักของทีม สแตนลีย์ เมนโซ ไปเล่นพลาดในเกมยูฟ่าคัพกับโอแซ ทำให้ผู้จัดการทีมหลุยส์ฟานกาล ตัดสินใจ drop เมนโซทันที แล้วก็ส่งแฟนเดอร์ซาร์ลงเป็นตัวจริงแทน สิ่งที่แฟนเดอร์ซาร์แตกต่างจากนายทวารคนอื่น คือเขามีทักษะการเล่นบอลบนพื้นได้ดีมากๆ เคยเป็นกองหลังมาก่อน เป็นจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์มากในยุคสมัยนั้น ต้องพาคุณผู้ชมย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ มันมีจุดเปลี่ยนสำคัญจุดหนึ่ง คือก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีโกน้อยคนมากที่เล่นฟุตบอลด้วยเท้าได้ดี เพราะว่ากฎฟุตบอลสมัยก่อนเวลากองหลังจ่ายคืนโก โกสามารถใช้มือรับบอลได้เลยครับ แต่แล้วความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ยูฟ่าได้ประกาศกฎที่ชื่อว่า Back Pass Rule เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์กลายเป็นคนที่ได้เปรียบจากการเปลี่ยนกฎในครั้งนี้ เขาเคยให้สัมภาษณ์นะครับว่ากฎ Back Pass เนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตผมเลย สไตล์ฟุตบอลของ Ajax เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ต่อบอลสั้นตลอด ผู้รักษาประตูจะยืนปักหลักหน้าโกคอยเซฟอย่างเดียวไม่ได้ แต่ว่าต้องกล้าออกมาเชื่อมเกม เปรียบเสมือนกองหลังตัวสุดท้าย ฟานเดอร์ซาร์สามารถทำในจุดนี้ได้ดี ฟานกาลรู้สึกชอบและให้เขาเป็นตัวจริงยาวๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ไปถึงจุดสูงสุดของอาชีพการค้าแข้งจุดหนึ่ง คือการที่เขาสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับ Ajax ได้สำเร็จ ตอนนั้นฟานเดอร์ซาร์อายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น มานูเอล นอยเออร์ สุดยอดโกลทีมชาติเยอรมนีเนี่ยเคยบอกไว้นะครับว่า ผมเองก็ได้รับแรงบันดาลใจในการเล่นจากแฟนเดอร์ซาร์สมัยที่เขาอยู่กับ Ajax อัมสเตอร์ดัม อย่างไรก็ตามสุดท้ายแฟนเดอร์ซาร์ก็เจอกับขาลงครับ เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์หลังจากที่ประสบความสำเร็จทุกอย่างกับ Ajax อัมสเตอร์ดัมก็ต้องการหาความท้าทายใหม่ๆนะครับ ในตอนที่เขาอายุ ยี่สิบแปด ปีเนี่ยเขาตัดสินใจว่าจะย้ายทีมไปอยู่ลีกอื่น ตอนนั้นมีตัวเลือกที่โดดเด่น สอง ตัวเลือกครับ อันแรกก็คือยูเวนตุส สโมสรที่สองก็คือลิเวอร์พูล ฟานเดอร์ซาร์เคยไปเยี่ยมชมสนามซ้อมเมลวูดมาแล้ว และคุยกับเชราโอริเย่มาแล้วด้วย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาเลือกที่จะปฏิเสธหงแดงไป เพราะตอนนั้นเขาตัดสินใจครับว่าถ้าตัดสินใจย้ายไปอยู่ยูเวนตุสและเล่นในเซเรียอา น่าจะเป็นทางเลือกที่ work มากกว่า ความจริงตอนนั้นมันมีอีกหนึ่งทีมครับที่สอดแทรกเข้ามาหวังแย่งตัวแฟนเดอร์ซาร์ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เล่าย้อนไปคือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากที่คว้าสามแชมป์ และเป็นจุดสิ้นสุดของปีเตอร์ชไมเคิลสุดยอดผู้รักษาประตูในยุคนั้น อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็ต้องหานายทวารคนใหม่เข้ามาแบบปุบปับนะครับ ความจริงใจของเซอร์อเล็กซ์เนี่ยต้องการแฟนเดอร์ซาร์ไปอย่างมาก แต่ว่าตอนนั้นมาร์ตินเอ็ดเวิร์ดประธานสโมสรในขณะนั้น ได้ตัดสินใจไปเซ็นสัญญากับมาร์คบอสนิชที่หมดสัญญากับแอสตันวิลล่าไว้ก่อนแล้ว ทำให้การเจรจากับแฟนเดอร์ซาร์สะดุดไม่เกิดขึ้น และสุดท้ายเอ็ดวินแฟนเดอร์ซาร์ก็เลื่อนไปอยู่กับยูเวนตุสในที่สุด และนี่คือจุดที่เป็นจุดตกต่ำของแฟนเดอร์ซาร์ก็ว่าได้ครับ ช่วงเวลากับยูเวนตุสไม่ได้สวยงามขนาดนั้นครับ สองฤดูกาลที่แฟนเดอร์ซาร์ค้าแข้งอยู่ที่เซเรียอา กับยูเวนตุส จะว่าด้วยเหตุบังเอิญหรือว่าอะไรก็ตาม ยูเว่เนี่ยพลาดแชมป์ทั้งสองฤดูกาลเลยครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพัน ทีมที่คว้าแชมป์คือลาซิโอ ต่อมาปี สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง ทีมที่คว้าแชมป์คือโรม่า ปัญหาของฟานเดอร์ซาร์ตอนอยู่ที่ยูเว่มีอยู่สองข้อครับ ข้อแรกคือภาษา ฟานเดอร์ซาร์บอกนะครับว่าบางครั้งในสนามเนี่ยผมจะตะโกนช้าไปครึ่งวินาที ซึ่งโมเมนต์ที่มันควรจะตะโกนเนี่ยมันก็ผ่านไปแล้ว ทำให้เกมเนี่ยมันเสียไปหมด อธิบายคือความหมายเนี่ยกว่าจะคิดอะไรได้กว่าจะพูดออกมาเนี่ยมันจะช้าไปจังหวะหนึ่งเสมอ ภาษาคือปัญหาข้อแรกครับ ปัญหาข้อที่สองคือยูเวนตุสมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอย่างชัดเจน ยูเวนตุสเนี่ยไม่ต้องการให้โกลออกมาเชื่อมเกมเหมือนตอนที่เล่นที่อาแจ็กซ์ แนวคิดของทีมจากอิตาลีคือผู้รักษาประตูก็ควรทำหน้าที่เซฟประตู เรื่องการต่อเกมใดๆเนี่ยเป็นหน้าที่ของ outfield player อีกสิบคนที่เหลือต่างหาก นั่นทำให้เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ที่จากเดิมเนี่ยมีการเล่นสไตล์ sweeper keeper นะครับออกไปตัดบอลข้างหน้า สุดท้ายเขาต้องปรับมากลายเป็นผู้รักษาประตูที่เล่นแบบคลาสสิกดั้งเดิม ฟานเดอร์ซาร์ยอมรับครับว่าเขาไม่เคยได้เล่นเต็มศักยภาพของตนเองเลย การย้ายทีมครั้งนั้นคือการเล่นต่างแดนครั้งแรก และยูเวนตุสก็เล่นแตกต่างมากจากสมัยตอนที่อยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ในช่วงสองปีที่ฟานเดอร์ซาร์อยู่กับยูเวนตุสแม้ว่าจะพลาดแชมป์เซเรียอาแต่ว่าทีมมีเกมรับที่แข็งแกร่งครับ เสียประตูน้อยมาก แต่ว่าเครดิตเนี่ยมันไม่ค่อยมาถึงหูเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์เลยครับ ส่วนมากเนี่ยคนจะไปชื่นชมสรรเสริญกองหลังอย่างอีกอร์ทูดอร์หรือว่าเปาโลมอนเตโรมากกว่า หรือไม่ก็กองกลางอย่างอันโตนิโอคอนเต้และเอ็ดการ์ดาวิดส์ และสโมสรยูเวนตุสตอนนั้นแม้ว่าจะมียอดโกลอย่างฟานเดอร์ซาร์อยู่ในมือ แต่สุดท้ายก็มองว่านี่ไม่ใช่คำตอบในระยะยาว ตัดสินใจทุ่มเงิน สามสิบสาม ล้านปอนด์บวกกับโจนาธานบาคินีไปซื้อจานลูจิบุฟฟอนนายทวารพรสวรรค์จากปาม่าในราคาผู้รักษาประตูที่สูงที่สุดในโลก บุฟฟอนมีสไตล์แตกต่างจากฟานเดอร์ซาร์อย่างชัดเจนครับ เขาเป็น shot stopper เป็นนายทวารที่หยุดยั้งการยิงประตูที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งสไตล์แบบนี้เนี่ยเหมาะสมกับยูเว่มากกว่า บุฟฟอนอายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนฟานเดอร์ซาร์อายุ สามสิบ ปี ดังนั้นก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ make sense ชัดเจนนะครับว่ายูเวนตุสควรที่จะฝากความหวังไว้ให้กับใคร ผู้บริหารของยูเว่ทำการเอาใจบุฟฟอนด้วยการริบเสื้อเบอร์หนึ่งของฟานเดอร์ซาร์เอาไปให้บุฟฟอนใส่แทน ซึ่ง action นี้เนี่ยก็ทำให้ฟานเดอร์ซาร์ผิดหวังอย่างมาก และในจังหวะนั้นเอง มีทีมน้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกนะครับ มีเจ้าของสโมสรคนใหม่ ทีมนั้นคือฟูลแลมครับ เจ้าของสโมสรคือโมฮัมเหม็ดอัลฟาเยตผู้ร่ำรวย เห็นโอกาสนี้จึงยื่นข้อเสนอ เจ็ด ล้านปอนด์ให้ยูเว่พิจารณา ขอซื้อตัวฟานเดอร์ซาร์มาอยู่ด้วย ฝั่งสโมสรยูเวนตุสเนี่ยอยากที่จะปล่อยทิ้งอยู่แล้วครับ จึงตอบตกลง ทีนี้ก็เหลือแค่ว่าฟานเดอร์ซาร์จะยอมลดดีกรีของตัวเองลงไหม แต่ว่าสุดท้ายสิ่งที่ทำให้เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ตัดสินใจย้ายจากยูเวนตุสไปอยู่กับฟูแล่มได้อย่างง่ายดาย คือตอนนั้นเนี่ยยูเวนตุสได้บีบตัวเขานะครับส่งไปเล่นกับทีมเยาวชน ทั้งทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยฟานเดอร์ซาร์อายุ สามสิบ ปีแล้ว ในมุมนี้ฟานเดอร์ซาร์เหมือนถูกฉีกหน้าเลยครับ เพราะว่าตลอด สอง ปีที่อยู่ด้วยกัน เขาเป็นมืออาชีพมาตลอด แต่ว่าแค่เพราะว่าลงเล่นแล้วไม่ได้แชมป์กลับถูกปฏิบัติกันขนาดนี้ เขารู้สึกว่ามันไม่แฟร์สักเท่าไหร่ สุดท้ายฟานเดอร์ซาร์จึงยอมไปคุยกับอัลฟาเยตและได้คำมั่นสัญญาว่าแม้ฟูแล่มจะเป็นทีมน้องใหม่ แต่ว่าฟานเดอร์ซาร์จะได้ไปเล่นเกมยุโรปอย่างแน่นอน ถ้าเลือกย้ายมาอยู่ด้วยกัน หักลบเหตุผลแล้วเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ตัดสินใจย้ายจากยูเว่มาอยู่กับฟูแล่มดีกว่า เข้าข่ายว่าคับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยาก วันที่ฟานเดอร์ซาร์ย้ายมาอยู่กับฟูแล่มในพรีเมียร์ลีกเขาให้สัมภาษณ์ว่าโล่งใจ แต่ว่าแน่นอนการย้ายมาเล่นทีมที่มีคุณภาพต่ำกว่า สิ่งที่เจอแน่ก็คือการโดนแซะโดนวิจารณ์ ฟานเดอร์ซาร์โดนวิจารณ์อย่างหนักตลอดว่าอยู่ในช่วงขาลงของชีวิต แต่แม้ว่าคนจะพูดถึงเขาอย่างไร เขาก็ยังก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองไปอย่างอดทน เคสของเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์เนี่ยมันเหมือนกับจับนักเตะผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์ไปรวมเล่นกับนักเตะที่ไหนไม่รู้นะครับ ผลงานที่ดีเนี่ยโดนมองข้าม ไม่มีใครให้ความสำคัญมากนัก ผ่านไป สี่ ปี เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ในวัย สามสิบสี่ ปี ก็คิดว่าพอกันที เขาเลิกเล่นฟุตบอลไปเลยดีกว่า ฟานเดอร์ซาร์เคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าหลังจากที่ลงเล่นฤดูกาลที่ สี่ กับฟูแล่มเนี่ย ผมคิดว่าโอกาสที่จะได้เล่นกับทีมใหญ่คงหมดไปแล้ว ตอนผมย้ายมาฟูแล่ม พวกเขามีโปรเจกต์ที่สวยหรู แต่ว่ามันกลับไม่เกิดขึ้นตามนั้น มันทำได้จริงไม่ได้ กับทีมชาติผมยังได้เล่นตัวจริงอยู่ก็จริง แต่กับสโมสรผมไม่มีส่วนร่วมในเกมยุโรปหรือว่าการแย่งแชมป์ใดๆทั้งสิ้น ณ เวลานั้นมันก็ไม่ถึงขนาดสูญสิ้นศรัทธาในตัวเองหรอก แต่ว่าก็เริ่มสงสัยว่าจะมีใครสักคนไหมที่พาผมออกไปจากตรงนี้เสียที แล้วผมก็เริ่มมาคิดว่า หรือว่าผมคิดว่าตัวเองดีพออยู่คนเดียว แต่ผู้จัดการทีมคนอื่นๆไม่มีใครมองเห็นเลย บางทีพวกเขาอาจจะคิดว่าผมแก่เกินไปหรือว่าไม่เก่งพออีกแล้ว คอฟุตบอลรู้ตอนจบของเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับ สุดท้ายเนี่ยฟานเดอร์ซาร์ก็ได้ทำความฝันให้เป็นจริงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งเราเนี่ยมาย้อนดูว่าบรรยากาศตอนนั้นปีศาจแดงเนี่ยต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ย้อนไปหลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ปีเตอร์ชไมเคิลประกาศแขวนถุงมือ แมนยูไนเต็ดได้ใช้ผู้รักษาประตูเป็น สิบ คนเลยครับ หาคนมาทดแทนสุดยอดฝีมืออย่างชไมเคิล แต่ก็ไม่สำเร็จสักทีทำให้เฟอร์กี้ตัดสินใจมองหานายทวารคนใหม่ ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันห้า ชื่อของเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์เข้ามาอยู่ในลิสต์ ฟูแล่มเนี่ยพร้อมปล่อยฟานเดอร์ซาร์ในราคาแค่ สอง ล้านปอนด์เท่านั้น เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ในเวลานั้นอายุ สามสิบห้า ปีแล้วครับ ฝั่งสโมสรเองเนี่ยก็มองไม่ออกว่าฟานเดอร์ซาร์จะเล่นกับทีมไปได้อีกกี่ปี จึงเตรียมปล่อยตัวไปหาโกที่ค่าเหนื่อยถูกกว่า เซอร์เล็กซ์ เฟอร์กูสัน พอมองเห็นว่าเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ available ในตลาดซื้อขายนักเตะ เขาก็ตัดสินใจรีบเดินหมากคว้าตัวฟานเดอร์ซาร์มาทันที เฟอร์กี้บอกนะครับว่าเขาอยากได้ตัวฟานเดอร์ซาร์มานานแล้ว แต่ว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มาร์ติน เอ็ดเวิร์ดส์ไปเลือกมาร์ค บอตนิชแทน แต่ว่ามาคราวนี้เนี่ยจะไม่พลาดแบบเดิม ดังนั้นกระบวนการทุกอย่างเนี่ยจะดำเนินให้ได้เร็วที่สุด วิธีการเดินหมากของฟูกุสัน ตอนนั้นเขาส่ง voice mail ไปหาเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ครับ บอกว่าเขาอยากได้ตัวมาร่วมทีมด้วย อธิบายว่าเขาต้องการใครสักคนมาเป็นผู้นำในแนวรับ ตอนนั้นกองหลังแมนยูไนเต็ดเนี่ย ประสบการณ์ยังน้อยครับ อยู่ในช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ปี ซึ่งฟานเดอร์ซาร์อายุ สามสิบสี่ ปีแล้ว มีประสบการณ์แชมป์ยุโรปมาแล้ว ดังนั้นเมื่อเขาพูดอะไร รุ่นน้องในทีมก็ต้องฟัง ซึ่งคนแบบนี้จะทำให้ทีมเดินหน้าไปอย่างไม่สเปะสปะ เสริมประสบการณ์มาให้กับทีมที่เป็นทีมพลังหนุ่ม ฟานเดอร์ซาร์เล่าครับว่าตอนที่รู้ว่าเฟอร์กี้อยากได้ตัวเนี่ย ตอนที่ได้ยิน voice mail มันเป็นวันที่พิเศษมาก มันทำให้ผมเนี่ยได้ตอบตัวเองว่า ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมผมมาอยู่ลอนดอนกับฟูลแลมตั้ง สี่ ปี มันคล้ายกับเป็นเส้นทางที่จะก้าวสู่สเต็ปต่อไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง เท่ากับว่าชีวิตของเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์หลังจากที่ประสบความสำเร็จ โด่งดังและคว้าแชมป์ทุกถ้วยมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม แล้วก็ไปล้มเหลวที่ยูเวนตุส สอง ปี มาอยู่ที่ฟูลแลมแบบลุ่มๆดอนๆกลางๆ ทั้งหมด สี่ ปี กราฟชีวิตที่เคยดิ่งลงก็กลับมาพุ่งทะยานอีกหนึ่งครั้ง แบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน หลังจากมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แมนยูไนเต็ดตัดสินใจคว้าตัวฟานเดอร์ซาร์ในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้า ด้วยค่าตัว สอง ล้านปอนด์ ค่าเหนื่อย หกหมื่น ปอนด์ พอได้โอกาสจากทีมใหญ่ ฟานเดอร์ซาร์ไม่ทิ้งขว้างโอกาสครั้งนี้อย่างเสียเปล่า เขาแสดงให้เห็นว่ายังเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพระดับที่วางใจได้ ฟานเดอร์ซาร์อาจจะไม่มีลูก super save บ่อยเหมือนตอนที่เขาหนุ่มๆ หรือว่าแบบที่ปีเตอร์ชไมเคิลเคยทำได้บ่อยๆ แต่ว่าถ้าจะพูดกันถึงเรื่องความชัวร์ ลูกไหนควรที่จะเซฟได้ ไม่มีความผิดพลาดแบบไร้สาระ นี่แหละคือเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์เลย สิ่งนี้คือสิ่งที่เฟอร์กี้ต้องการพอดีครับ เฟอร์กี้ไม่ได้คาดหวังให้ผู้รักษาประตูฟอร์มเทพ ห้า นัด ฟอร์มหลุด ห้า นัด แต่ว่าเขาเนี่ยอยากได้โกที่มาตรฐานดี คะแนน เจ็ดแปด เต็ม สิบ ไปทุก สิบ นัดมากกว่า การซื้อตัวครั้งนี้เป็นดีลที่ลงตัวที่สุด เพราะว่าฟานเดอร์ซาร์คือจิ๊กซอว์ที่เฟอร์กี้ตามหามานาน นี่คือคนที่สานต่อความสำเร็จของชไมเคิลได้ดีที่สุด ฟานเดอร์ซาร์พาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุด สาม สมัยติดต่อกัน เซฟจุดโทษสำคัญในแชมเปี้ยนลีกนัดชิงปี สองพันแปด และสร้างสถิติไม่เสียประตูติดต่อกันนานที่สุดถึง สิบสี่ เกม ซึ่งสถิตินี้จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีนายทวารคนไหนในพรีเมียร์ลีกสามารถแซงได้ ในวัย สามสิบสี่ ปีไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ฟานเดอร์ซาร์ลงเล่นได้อีกถึง หก ปีเต็ม ก่อนจะแขวนสตั๊ดในวัย สี่สิบ ปี ผลงานรวมของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไป สี่ สมัย คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกอีก หนึ่ง สมัย เรียกได้ว่าราคา สอง ล้านปอนด์ที่แมนยูจ่ายไป มันได้ผลตอบแทนกลับคืนมา คุ้มค่ามหาศาลหลายเท่าตัว สถิติอีกอย่างที่น่าสนใจมากคือฟานเดอร์ซาร์เป็นผู้รักษาประตูคนเดียวในประวัติศาสตร์แชมเปี้ยนลีกที่คว้าแชมป์กับ สอง สโมสร และที่สำคัญคือช่องว่างของ สอง แชมป์เนี่ยห่างกันถึง สิบสาม ปีเต็มๆ ฟานเดอร์ซาร์รู้สึกขอบคุณเฟอร์กูสัน และโอกาสที่แมนยูไนเต็ดมอบให้เขาอยู่เสมอ มันเป็นเครื่องพิสูจน์ได้เห็นว่าเขายังมีฝีมืออยู่ แต่ว่าที่ผ่านมาชีวิตมันแค่จังหวะไม่ลงตัวเท่านั้นเอง ในวัย สี่สิบ ปีตอนที่เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ตัดสินใจแขวนถุงมือ ตอนนั้นในฝีมือเขายังเล่นฟุตบอลต่อได้นะครับ แต่ว่าเขาก็ยกเหตุผลเรื่องของครอบครัวขึ้นมา ฟานเดอร์ซาร์แถลงว่าภรรยาของผมแอนมารี เธอมีอาการชักและต้องเข้ารับการรักษา มันทำให้ผมรู้สึกว่าต้องให้เวลากับครอบครัวบ้างแล้ว จริงอยู่พวกเขาไม่เคยเรียกร้องขออะไรจากผมเลย แต่ผมกลับคิดว่าทุกคนในครอบครัวสมควรได้รับเวลาและความใส่ใจจากผมคืนกลับไปบ้างแล้ว และนั่นก็นำมาสู่การปิดฉาก การค้าแข้งของสุดยอดนายทวารเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ ซึ่งหลังจากที่เลิกเล่นฟุตบอลแล้ว เขาก็ไปรับหน้าที่ผู้บริหารทีม อาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัม และมีโอกาสได้กลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดดูแลภรรยาของเขา แต่ว่าถึงวันนี้เขาก็ยังให้สัมภาษณ์รู้สึกขอบคุณแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอยู่เสมอ กับโอกาสที่มอบให้กันในวันที่เขาตกต่ำที่สุดและมองเหมือนว่าจะไม่มีหนทางในชีวิตแล้ว เรื่องราวทั้งหมดของเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์มันอาจจะพอสอนชีวิตได้นะครับ มันอาจจะพอบอกกับพวกเราได้ว่าต่อให้เราเนี่ยเก่งกาจแค่ไหน เป็นสุดยอดผู้เล่น เป็นสุดยอดฝีมือแค่ไหน แต่ว่าสุดท้ายมันอาจจะมีบ้างที่จะต้องเจอกับช่วงเวลาที่อะไรอะไรมันก็ไม่เป็นใจ หก ปีที่ฟานเดอร์ซาร์เผชิญกับความตกต่ำ ดูถูกดูหมิ่นดูแคลน ในช่วงที่ค้าแข้งกับยูเว่และฟูแล่ม คนวิจารณ์ว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูฝีมือตก แต่ว่าฟานเดอร์ซาร์เนี่ยก็ยังคงก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป แม้ว่าจะมีน้อยใจท้อใจ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่หยุดทำงานและไม่หยุดพัฒนาตนเอง สุดท้ายเขาก็ได้รับโอกาสกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชีวิตคนเราเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับชีวิตของเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์นะครับ มันก็จะมีเรื่องดีๆ เรื่องแย่ๆ สะสมปนเปกันไป ตอนที่เราเจอกับเรื่องแย่ๆเนี่ยมันก็ต้องอดทนไปก่อน สุดท้ายเดี๋ยวเรื่องดีๆ มันก็จะวนเวียนกลับมาเจอเอง ดังนั้นคำพูดโบราณที่คนเฒ่าคนแก่ได้พูดเอาไว้เนี่ยก็อาจจะจริงนะครับ กับคำพูดที่ว่า ยามขึ้นอย่าหลง ยามลงอย่าท้อ เวลาเจอช่วงร้ายๆที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตให้อดทนเอาไว้ครับ ช่วงเวลาที่ดีๆ มันอาจจะเฝ้ารอเราอยู่ข้างหน้าก็ได้ ทั้งหมดนี้คือวิเคราะห์บอลจริงจัง on workpoint today นะครับ เราเอาบทความบนเพจวิเคราะห์บอลจริงจัง จากคุณวิทย์ วิศรุตสิงห์พงศพร มานำเสนอในรูปแบบของ YouTube เพื่อให้กำลังใจกับทุกคนครับ